สวัสดีครับ บี บี Max นะครับ คลิปนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ดูแลเครื่องของบริษัท อันนี้บริษัท Ententic นะครับ กับเครื่องของกองถ่ายนะครับสตูดิโออะไรนะ ยี่สิบแปด นะ ตัวนี้รู้สึกว่า staff ยกนะครับ แล้วก็ไปโดนกับขอบประตูนิดหน่อย ก็มีปัญหา อันนี้ก็ขอขอบคุณสตูดิโออะไรนะ ยี่สิบแปด อีกครั้งนะครับที่ให้เราเป็นคนดูแลเครื่องให้นะครับ แล้วก็บริษัทวันนี้บริษัทนี้จะเป็นบริษัท Authentic นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนจอ ทั้งสองตัวเลย ความแตกต่างของเครื่องสองตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนี้จะเป็น iMac ปี สองพันสิบห้า นะครับ จอ ห้า เค ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว iMac สองพันสิบสอง นะครับ จอ สอง เค ซึ่ง resolution กับความละเอียดเนี่ยจะแตกต่างกัน ตัวนี้ก็ จอเริ่มชมพูแล้วครับ ถือโอกาสได้เปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับ ร้านของเรานะครับจะอยู่ที่ เอ แบค หัวหมาก ลูกค้าสามารถ search เราบน Google Map ได้เลย BBmac Service แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่สาขารังสิต ลูกค้าใกล้ที่ไหน ก็สามารถเข้าที่นั่นได้เลย หรือในกรณีที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับ ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ รับส่งเดี๋ยวนี้นะครับ รถติดไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวก มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสเปคนี้เป็นสเปคอะไร ตัวนี้เป็น ห้า เค นะครับ ปีเลท สองพันสิบห้า ซึ่ง ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า ตัวธรรมดา แรม ยี่สิบสี่ จิกนะครับ เป็น Radeon ตัว เอ็ม สามเก้าศูนย์ สอง จิกนะครับ นี่ตรงนี้ที่แตก นะครับ เขาแจ้งมาว่าการใช้ของแตกจะไม่ดีต่อ คุณภาพชีวิต ไม่น่าจะเกี่ยว นะครับ เห็นแล้วมันเกะกะตานะตัวนี้ แตกด้านบนค่อนข้างเยอะ แต่ ด้วย เวลานะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาก็เอาสกอตเทปแปะไว้ก่อน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเปลี่ยน แตกค่อนข้างเยอะแต่ใช้งานได้ คือจอรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นตัวโมเดล เอ หนึ่งสี่หนึ่งเก้า เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ประกบมากับตัว แอล ซี ดี ซึ่งไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกับรุ่นเก่า รุ่นเก่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระจกยกออกมาได้นะครับ ตัวนี้อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะตัวนี้ก็สิ่งที่จะอัปเกรดได้อีกนะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็จะเป็นแรมซึ่งช่วยในการเขียนอ่าน read กับ write ทำให้เครื่องทำงานเร็วขึ้น แล้วก็แรมนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการ์ดจออัพไม่ได้ นะครับ เป็นสเปคเดิมเท่านั้น ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกัน แกะกันเลย ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ เราก็จะดูแลในส่วนของ part อะไหล่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเครื่อง iMac เครื่อง MacBook iPad iPhone หรือ part ต่างๆ ในกรณีที่ User เองนะครับ ไม่สะดวกเดินทางในกรณีอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถที่จะสั่ง part ของเรา ออเดอร์ part ของเราไปเปลี่ยนเองได้แกะมาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านในตัวนี้ยังเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ยังเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุน อัปเกรดได้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสาย Data สายตัว Backlight High Volt นั่นเองอ่าประมาณนี้แค่นี้ จอแท้จอใหม่ของเรานะครับ นี่นะครับ จอก็จะเป็นจอ แอล จี ของใหม่ที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นจอ แอล จี เหมือนเดิม ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ว่าจะเป็นจอ Copy จอนู่นจอนี่ของเรานะครับ อะไรมาตรฐาน นี่กาวที่ใช้ก็จะต้องใช้ของแท้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจอหลุด จอมา จอจงมาน่าจอมาแล้วนะครับสำหรับจอ ห้า เค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับผมใส่ง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็เล็งให้พอดีนะครับ เราก็สามารถที่จะวางได้เลย เดี๋ยวมา test ก่อนนะครับสำหรับจอใบแรก ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงก็เสร็จ แต่ว่าถ้ายังไงลูกค้าสามารถที่จะนัดเราล่วงหน้าได้ หรือไปลงทะเบียนสามารถจองเวลาหรือนัดเวลาของเราเนี่ยหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ จอสีต่างๆก็จะปกติ อันนี้ถือว่าจบแล้วสำหรับตัว ห้า เค ตัวนี้ แล้วของเรานะครับ ก็จะมีใบ คิว ซี ก่อน แล้วก็ก่อนแกะนะครับ แล้วก็หลังที่ทำการซ่อมเสร็จ เราก็จะมี คิว ซี ให้เรียบร้อย ลูกค้าสบายใจได้ว่าทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Wi-Fi speaker หรือไมโครโฟน หรือตัวพวกแรม แคมเมราอะไรต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ มายังไงต้องกลับอย่างนั้นนะครับ นี่จะเป็นตัวกล้องนะครับ กล้องเซ็นเซอร์ ชุดมาตรวัดแสง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ตัวนี้ก็ติดช่วงกาวด้านล่างแล้ว จะเป็นวิธีที่โอเคที่สุด เพราะว่าหนึ่งในกรณีถ้าเราติดไปหมดเลยเนี่ยแล้วใส่เข้าไป ถ้าในกรณีอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง มันมีปัญหาเราต้องเสียกาวไปหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะดึงออกมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆลอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิ้นนะครับ ตัวนี้แล้วก็ประกบลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้เท่านั้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอลูกค้าท่านไหนไม่ว่าจะเป็น iMac MacBook iPad iPhone จอแตก บอร์ดเสีย เรามีอะไรคอยบริการนะครับ เดี๋ยวเรามาตัวนี้ต่อ ตัวนี้จบแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นาน สามารถนั่งรอได้ จบไปหนึ่งตัวนะครับ ขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้จะแตกด้านบน จอด้านบนแตก แวบ อ่าจอมาแล้ว ใส่ดูแล้วกันนะครับอ่าเรียบร้อย แล้วก็ลอง test ดูเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนจอทั้งสองตัว ก็เดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันนิดหน่อยนะครับว่า โอเคไหม test สองอย่างส่วนใหญ่ก็จะ test กล้องกับชุดเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวเราต้องมา เอ่อเข้า password หน่อยแล้วเราก็มา test ดูนะครับ test กล้องอย่างเดียวแหละโอเคอันนี้ถือว่าใช้ได้เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ iMac ทั้งสองตัวตัวนี้เป็นตัว ห้า เค สองพันสิบห้า ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวเลทสองพันสิบสอง นะครับท่านใดที่จอเสียจอแตกเครื่องเสียแบตเสียนะครับติดต่อ BBMac ได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ